ติ อัพแล้วปรับอะไรใช่ไหม
ใช่พี่
ใครเปิดเพลงเนี่ย อารมณ์ไหนเนี่ยติ
ฮิวเลยที่เราฮิวเลย ฮิวเลย
ตีบัฟให้พี่อะไรใช่ปะ
บัฟแล้วพี่ ไอ้พวกวิ่งผ่านอะไรวะ ตายคนแรกเลย
อืม ดาว โอ
มาดิมาดิ
้ ดาวไหนนะ
แทงบัวไม่ลงเหรอวะวันเนี้ย
อืมทะลุกำแพงเลยสุดยอด
<laughs> ทะลุกำแพง
มาเลยเป็น รัสเซีย
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อเฮ้ยมาดิแมนมาดิแมนเฮ้ยน้องพาราน้องน้องพาราเป็นแม่ทัพเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ใครยิงมันวะ
ไกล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  ไกลไกลล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกอีกาไว้ตะลุดล็อกอีกาดิ
หมออยู่ไหนกันนะครับตี
ข้างในเขานัวอะไรกันอะ
อืมข้างในมีมีประเด็นเลยวะเดี๋ยวไปดูดิ
โอ้โหหมอหายหมดบ้านเลย
ตรงไหน
Ready for the backlash, Sarah Connor combat. I'll be back, I'll be back. I'ma give you all I have, I'ma give you all I have, forever all I have.
อืม เอ้ยหนูแม่งมันเข้มจังวะ
ตู้แม่งบั๊กบ่อยชิบหายเลย บั๊กเหี้ยอะไรกับมันไม่รู้แต่ละอย่าง
I'ma give you all I have, I'ma give you all I have, forever all I have. Yeah, we're different from the masses, we go back Jurassic, baby, we a classic. With you to the casket, mellow the dramatic, even through the madness, yeah. I'm still gonna ride with you, ride with you, ride with you. You know I die for you, die for you,
อ๋อ
die for you.
ตึงตรงไหนเนี่ยวิ่งใส่หมอรัวๆเลย
อืมไม่มีอีกามาไอ้ยไม่มีแทงวัวมาลงไม่ได้จะบวกกับใครเลยโอ้
เออไม่มีใครไล่ธนูเลยมันไม่อยู่อะ
ใช่
แล้วมันมาเอ๋ยอะไรกูเนี่ยธนูต้องเยอะตั้งแยะ
เฮ้ยลิดก็ดัน ก็ดันไปเป็นไอ้นี่
เฮ้ยพาราเป็นแม่ทัพจัดให้มันหน่อยดิ ชื่อพาราเขาแม่ทัพเลยอ่ะ
มันต้องแย่งกันยิงอ่ะ
อืม เหมือนเราหิวจัดอ่ะ
หมอแล้วน้องภาระ
ผมปั้นเอาแต้มดีกว่า
เนี่ยอยู่ในบ้านเราเนี่ย
อืม จบจบนี้เดี๋ยวตีบอสบ้านหรือยังไง
ได้ได้เอาทิปไปตีบอสเลยเนี่ยมา
ใช่ยังไงมันก็กดไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ อะไรอะไร
คือถ้าเราซื้อ
บักกูเหรอมาดิบักกูเหรอมาดิมาดิ
เอาไว้เลยอ่ะ พรุ่งนี้มันก็ยัง ได้ใช่ไหม
ยัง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 ตีไว้ครึ่งหลอดผมจะเอาแต้มผมจะเอาแต้มผมตีไว้ครึ่งหลอด
บอกแยกก่อน
แต่เป็นได้ลงเซียนห้าบ้างไหมเซียนห้าเป็นไงบ้างครับ
ครับลอง
ใครตายหนึ่งอ่ะไก่กูบอกเลยวันเนี้ย
ตายแล้วสอง
ลุ่มหลงกูแตกไปสอง
วันเนี้ยใครตายหนึ่งไก่อ่ะ
เฮีย เฮีย
เฮ้ยอีกาเขาเอาว่ะอีกาเขาเอาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกว่าสมพงษ์ตายหนึ่งแล้วอะ
เฮียแตก
<laughs> โอ้จบแล้วสมพงษ์เรา
โอ้โห ผมอยู่คือ
อื้อหือเอาเหี้ยสายเบิร์นก็แตกด้วยเหมือนกัน
อีกา อีกาอยู่กับโกะไอ้เหี้ยแล้วมันก็เออผมผมเพิ่งแก้ไปแม่งเออผม
เอ้ยกูไม่น่าตามสมพงษ์กูไม่น่าตามตาเล็กเข้าไปเลยเก้กูล่วงด้วยเลย
เออ
ไปตาเล็กแก้แค้นวิ่งไปเร็ว
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านแหละที่เดิม
เหี้ยเหี้ยเฮ้ย ผมเพิ่งขายของวอให้ให้เขาไปเอง
คนเลือกไป ฟันฟันแมนล็อกไปปุ๊บต่อยปุ๊บ เรายาก
เขามาขอซื้อช็อกกับ ช็อกกับสร้อยหยกแล้วก็ทลายโปโกะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโดนดักสะท้อน
เอาเฮ้ยตายตัวหนึ่งกากเลยอะเนี่ย
แล้วพี่ จบแล้วพวกกากทั้งหลาย
เหี้ยไม่น่าไปยิงมันเลย
<laughs>
แล้วดาบเหี้ยที่แม่งสะท้อนดีด้วยนะไอ้ดาบไก่ชุดเขียวๆอะ
พวกกากทั้งหลาย
มา มาดิ
สงสัยกูจะแปดต่อแล้วแหละที่มันตึงที่สุดตอนนี้ในเกมอ่ะ
มาดิ นี่โนหนึ่งหวานโนหนึ่งของจริง แต่เล็กอย่าวิ่งให้ดูดแก้วหน่อย แม่งจะดูดแก้วแต่เล็กวิ่งหนีกูอยู่นั่นเลยยัดเก้
ไม่เมื่อกี้มันเออไอ้เมื่อกี้ติดเออก็เลยต้องเดิน
มันเอามัน มันเอามันเอามัน เฮ้ยไอ้หมัดที่นี่แม่งกวนตีนเอามันเอามัน ล้มไปยังวะ ไปไหนแล้ววะ
ไม่ล่วง ตาย
เฮ้ยอีกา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 แตกไปยังแตกไปยัง เฮ้ยดูไอ้ปล่อยกันเอาเอาเอาล่วง
เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนล้มแดงเมื่อกี้ไอ้เวน
ก็อยาก
โอ้โหเหี้ยแตกเหมือนกันว่ะ แทงอีกาไม่โดนว่ะแม่ง โอ้โหเท่ damage level สิบอีกแล้วว่ะ
อ่ะ
ปั่นเกิน ให้ให้ให้ตาเล็กเขาหนึ่งหนึ่งอีกาไปอีกายิงแสกหน้าตาเล็กแม่งหงายท้องเลย
ผมโดนมันบ่อยมากเลย
สู้ดิสู้ดิเออไม่รู้มันกินอะไรนะมันแม่นใช่ไหมเลย
โทษมันไม่ได้มันใส่สร้อยหยกผมใส่สร้อยคาร์ดเลย
เฮ้ยตะลุดไอ้เหี้ยภาระไอ้สัตว์ภาระเข้าหมออีกแล้ว
กูโดนลบแดงหมดเลย
สร้อยคาร์ดสร้อยคาร์ดก็ยิงมันตายได้
หมดอีกาโดนลุมดิ
ลบสองสี่
ไอ้
ไอ้ตัวรถเกาะแทง
ไม่มีลูกแก้วแล้วกูกูเพิ่งดูดมาห้าลูกเมื่อกี้กูโดนตัวลบหมดเลย
แทง แทง
มันลำบากตรงที่ไอ้ต้องบัฟทุกสี่นาทีเนี่ยแหละเหี้ยเอ้ย
แต่มันไม่เอาบัฟไปตีไหมอ่ะ
ไม่มันมีบัฟที่มันต้องบัฟด้วยตัวเองอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้บัฟชมพูชมพูเหรอแต่ไอ้บัฟเลือดแล้วนะ
แต่ เลือดมันครึ่งชั่วโมงเลยชมพูชมพูมันจะเท่าบัฟปกติอะ
เฮ้ยน้องอีกาอย่ายิงโดนกูโอ้ย ตอนเล็กสู้
เอา แปดเต่าแตกไหมแปดเต่าแตกไหมแปดเต่าแตกไหมแปดเต่าบวกอีกาแตกไหม อีกที่ยังตายสูงเฮ้ยแปดเต่าเขาโนหนึ่งจริงว่ะเฮ้ย
ๆนี่แปด
หนีไปเลย
เรียกเรียกอีกาเรียกอีกาไปยิงแปดเต่าดิเรียกอีกาไปยิงแปดเต่า
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเพิ่งจิ้มอีกาตาย ตีไม่โดนเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเกิดเป็นธนูได้ไงเนี่ย เกิดเป็นธนูไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ยตีใครไม่ตาย
เรียกเรียกอีกาไปยิงแปดเต่าดิแต่เล็กแต่เล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอให้อีกาไปยิงแปดเต่าไว้เดี๋ยวเรายืนดูเรายืนดู
ไม่มีทางอะครับนี่นี่แปดเก่าแล้วครับไม่ใช่สายพื้นไม่ใช่ไม่ใช่แบบยืนดูแล้วอีกาจะยิงผมตายอะ
ไอ้เหี้ย
ประเด็นคือที่ผมตายกับมันเพราะมันมาคู่มิโกะตลอดเว้ย
เออพอมันมาคู่มิโกะแม่งป่วนที่ไหนเลย
ใครคือฟานมาตอนเล็ก
ก็คือก็คือมิโกะ
อ๋อเฟยหรือ ปังฟานอายุเยอะแล้วนั่นนะ
เขาชื่อฟาน อยู่เทสสเต็ป กลับไปเล่นมัน
อืมอืม
อ๋อเออเออเป็น โอ้โหกูจิ้ม
ตะลุดตะลุดตะลุดรอล็อกมันรอล็อกมันรอล็อกมันถ้าอีกาเกิดล็อกเลยอีกาเกิดล็อกเลย
โอ้โห เข้า
ไม่คือพอผมเดวของเสร็จใช่ปะเขาก็ถามว่าช่วงนี้ลงเทนสี่หรอผมบอกใช่เขาบอกว่าโดนลบแดงแน่ ผมก็เลยบอกว่ามาเลย
ยิงมันยิงมันตะเล็กตะเล็กยิงมัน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 
โดนรถจริงๆ เขาอ่ะเขาอ่ะจะจะเดินเข้ามาคุยกับผมก่อนลงวอตลอดนะเพราะเพราะเขารู้ว่าผมทำบัควิ่งเพราะผมเคยสอนเขาเรื่องบัควิ่ง ตอนคุยคุยเหมือนเพื่อนนะแต่พอลงวอปุ๊บโอ้โหแม่งเจอหน้าเมื่อไหร่ลูกแก้วหายเมื่อนั้น กูว่ากูกับจานปาล์มน่าจะน่าน่าจะรอดแหละดูทรงวอเนี่ย
โอเครอดได้ไงวะต้องเดินสะดุดอะไรสักอย่างดิ
ยากครับกดกูซะขนาดนี้
ผมรวม skill ไปแล้วพี่ ตายไหมบุดด้า มันจะโดน skill ที่สามพอดีอะรวม skill อะ
อย่าไปทำพระพุทธเจ้าสิเอ้ยโอ้เราใส่อยู่อยู่เกาะโอ้โห
อะไร
ไปอยู่ข้างในสิโอ้โหอยู่อะไรกันนอก
อะไร เรามาจิ้มไก่มันถูกต้องไหมเรามาบอกตายสูตรโอ้ยสภาพ
โอ้ยอย่าพูด
ขอให้โดนจิ้มพร้อมโดนปั้นหมุนตาย เฮ้ยมันแดงว่ะกามันแดงว่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวที่เราจะไม่
อุ้ยเอามันเอามันเอามันตะเล็กเอามันเอามัน
กามันแดงอีกามันแดง
เอามันเอามันตะเล็กเอามันได้สู้มันโดนพิษ
ผมโดน
ใคร
โอ้ยเหี้ยผมโดนบัฟไอ้สัตว์ไอ้ฟาดไอ้เวน
ใครก็ได้ ตายแล้วก็ ตายแล้วก็กดแชร์จอให้ดูหน่อย
ไอ้เหี้ยกูแตกคู่อีกแล้วไอ้เหี้ย
ตัวเดียวที่ ตัวเดียวที่ผมจะไม่ยุ่งด้วยก็คือไอ้
เหี้ยเลือดหมื่นหกอ่ะเขาโดนบัฟไอ้นั่นอะ
ใครก็ได้แชร์จอให้ดูหน่อย
บั เฮ้ยเฮ้ยอีกาอีกาอีกา
เดี๋ยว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 
อีกาอีกาเอาอีกาก่อน
เอาเอาโกก่อน
โอ้ สภาพโอ้
อ่ะ
อีกา
อ่ะแจแล้วแจแล้วแมนแจแล้วแจแล้วแจแล้ว
โกลบแดงเว้ย โกมันลบแดงมันเอ๋อได้แล้วเอาโกก่อนเลยวะเอานินจาก่อนทำไม
สู้ดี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  สู้ดีสู้ดีสู้ดี
เอาอะไรแล้วเอาอีกา
เฮ้ยไอ้ไอ้มิโกมิโกมิโกเกินมิโกเกิน
เอาเชี่ยหมอผมหลุดออกจากเกมแล้ว
นี่ผมสองไอ้สัตว์เอ้ย
อื้อหือสามหมื่นเจ็ด
หมอของข้า ตึงจัดเลยตึงเปรี้ย
กาไม่ใช่กาแม่งหมอกูหลุดออกจากเกมแล้วโถ่ ไม่มีสหาย
เกิดแน่
เช่เรื่อง เฮ้ยทำไมหมัดอีกตัวของเขาเดินผ่านเฉยๆอะปกติวิ่งมาล็อกนะ
ตัดสะท้อนได้อีกแล้ว
เย็นเจ๊เอาเรื่อง ไม่หมัดเข้มว่ะเฮ้ยบอดี้แมนแม่งเข้มว่ะ
ห้าหมื่นกว่า <laughs> เราไงพี่ไอโตตีไม่ถึงหรอก <laughs> ไอโตทิปปลอม
ไอ้กาไอ้กา
ตกใจออก
โอ้โหเอ้ยแม่งยิงหลังกูแอนเลยสัตว์อีกา
หลอนลูกธนูมากเลยตอนเนี้ย
อีกาไอ้เหี้ยยิงเกรงใจกูหน่อยกูกดทิปนะเนี่ย
ล็อก
ตายศูนย์
ล็อกดิลุงล็อกดิลุง
มันอมตะอยู่ จนถึงบ้านอ่ะ
เล็กวิ่งออกมาไหม บวกดีบวกดี
เออ โอ้โห ล็อกมาให้เขายิงเฉยๆล็อกมาให้นูยิงอ่ะพี่ <laughs> อยู่หน้าบ้าน
มันจะท้อบ้างปะวะการ
อืมสองหมื่นแปด
แดงแล้วแดงแล้ว
โอ้ย ต้องเล่นกับในลานกับกูแล้วแหละหมัดตัวเนี้ย
เอ้ยคนเห็นเห็นคนเดียวคนอื่นไม่เห็น
อืม
เดียวลุง
คนอื่นก็เห็น
ตาตาเบนระวังนะเว้ยเมื่อเมื่อคืนผมเห็น ตารถเขา
โอ้
ใช่
โหบาด
ไม่เห็น
เขาซุ่มเขาซุ่มฝึกวิชาอยู่นะเว้ยเมื่อคืน
โอ้ อะไร
ยังไม่ตั้งยังไม่
เออเขาซุ่มฝึกวิชาแบบว่าตีคนเดียวอยู่นะล็อกต่อยคนเดียวอยู่นะ
สามนาทีอ๋อเมื่อวานฝึกต่อยลมพี่
เออเห็นเขาว่าเขาจะเป็นเขาจะเป็นหมัดโนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ต่อยคน ต่อยคนมันง่ายไปพี่ต่อยลมดีกว่า
โอเค อีซี่
ใน
ได้ดู
โบรเหรอ
คะแนน
นี่
อุ้ยอุ้ยตาย
หนึ่งเก้าตายหนึ่ง
ตาย
เฮ้ยแปดเต่าตายศูนย์ว่ะ
แคปแล้วกูแคปแล้ว